โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวฟรีเรน ตัวอีเวนต์ใหม่หาได้จากตู้ ของผมเป็น buff 0.1 นะ เป็นตัววางฮิว โอเคดู passive กันดีกว่า passive แรก เมื่อบอสเนี่ยเข้ามาอยู่ในระยะ จะไล่เวท ทำ damage 500% ของ damage อันเนี้ยดีดีมากตัวตบบอสชั้นดี โอเค อันที่2เป็น จะมี mana storage ก็คืออันข้างล่างเนี้ย ทุกครั้งที่ตีจะได้ 10 mana สูงสุด 100 mana แล้วเราสามารถเลือก ได้ว่าเราจะ ไล่อะไร แต่ ใช้ได้แค่ทีเดียวนะ หมายถึง ใช้ปุ๊บ mana ลด ก็คือไล่จบทีเดียวนั่นแหละ จะใช้ได้เรื่อยๆ โอเค อันแรกจะเป็น Thunderfire Cage ทำ damage 100% เป็น Full AOE อันที่2เป็น Judgment of Fire and Thunder ใช้ 40 mana ทำ damage 100% เป็น Circle AOE ก็จะติด Black Flame เป็นเวลา 20 วิทำ damage 400% ก็คือเผา 20 วิ 400% หมายกอดโคตรโหด ใช้แค่ 40 mana เองนะ แล้วอันที่3เป็น Void ใช้ 100 mana ทำ damage 750% เป็น cone 180 องศาก็คือครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะฆ่า enemy ที่เลือดน้อยกว่า 10% ทันที ซึ่งฟรีเรนเนี่ยมีท่าตีแค่ท่าเดียวก็คือ ตีเป็น cone โง่แบบนี้ยิงโซทาร์ก แล้วก็ดูอันแรกกันดีกว่า อันแรกจะเป็นตี Full AOE อันนี้ใช้ 20 mana ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยน what โอเคก็ มันท่าเดิมเลยเหรอ ไม่คิดจะเปลี่ยนท่าหน่อยเหรอ เดี๋ยวผมรอมอนมัน เดินออกแล้วกัน ไม่ให้มันอันนี้จนเกินไป มันเป็น 0.1 แล้วมัน แรงเกิน โอเคอัพเท่านี้น่าจะพอ ไม่ได้ผมต้องรอให้มันอันนี้ก่อน เดี๋ยวรอมอนถึกๆมาก่อนนะ ดูอันที่2ก่อน อันที่2เป็นทำ damage 100% เป็น circle ติดไฟไหม้ ผมควรเอาขั้นหนึ่งจริงๆว่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เห็น โอเคปุ๊บกด เอาลืม ฟาร์ม mana กัน คือเป็นตัวที่ ต้องกดเองนะ คือเก่งน้องเก่งก็จริงแต่แบบต้องมานั่งกดเองไม่เหมาะกับคน AFK สักเท่าไหร่ ก็คือน้องตีแรงเกินไปผมไม่สามารถอันนี้ได้ โอเคตีเป็น circle ไหนอะ โอ้โห bug คือ ถ้าจะให้ไม่ bug ต้องรอน้องตีจบก่อนแล้วเราค่อยกด เพราะไม่งั้นมันจะ bug แบบเมื่อกี้ก็คือแบบ ท่ามันชนกัน จึบกด อ้าว อ่ะเรียบร้อยบั๊ก โอ้โห แล้วท่า Full LE อ่ะบั๊กเหมือนกัน กดไปน้องไม่ออกท่าโอเคก็ ตัวบั๊กบั๊ก โอเค ตัวแบบบั๊กจัดเลย ให้เดาอันสุดท้ายว่าเหมือนกันเดี๋ยวผมเก็บมานาสักครู่ โอเคครับมานา90แล้ว ออกค้าง โรโอเค โอเคมานา100ใช้เลยวอยเดี๋ยวรอบอสกัน เล่นไหนดูซิว่าถ้าบอสเข้ามาเนี่ยจะไล่500ไม่ฟรีเลนตีแรงเกิน โอเคเป็นเนี่ยเป็นครึ่งวงกลม ซึ่งกดไปแล้วน้องก็ยังโชว์ท้ากันแล้ววะโซท้าเกดีอะ ซึ่งปกติมันต้องเป็นหลุมดำผมเคยใช้อยู่ คือตอนนี้น้องบักแดกเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยฮะน้อง เรียกน้องได้อะต้องเรียกป้า <laughs> เออเนี่ยมันต้องเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันต้องเป็นแบบเมื่อกี้เว้ย แล้วมันปักอะไรวะ โอเคก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันผมคงไม่กดให้ดูอีกรอบเอ๊ะหรือกดให้ดูเผื่อมันหายแหละ คือผมไม่เข้าใจหลักการการกดอะเพราะว่าบางทีมันบั๊กเนี่ยเออเนี่ยกดได้แล้ว เออติดไฟหมายกอด แล้วทำไมก่อนหน้านั้นมันบั๊กวะ งง โอเคงั้นรอ โอเคเมื่อกี้ก็ น่าจะเห็นกันแหละ เดี๋ยวรออันสุดท้ายอีกรอบหนึ่งแล้วกัน งงผมงงว่ะเดี๋ยวก็บั๊กเดี๋ยวก็ไม่บั๊ก โอเคถ้า ไม่บั๊กก็คงเห็นได้เห็นหลุมดำ ไปเลย นี่ไง อู750% ทำไมมันคายตัวนี้ไม่ตายวะ มันไม่ถูกต้อง โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับฟรีเรนก็น้องโหดอยู่ ถ้ามันไม่ bug กด skill ไม่ติด จนต้องวางขายใหม่แล้วนะ วิธีแก้ก็น่าจะต้องวางขายใหม่แหละ เอ้ยวางถูกแล้ววางขายใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ